สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะพามาเปิดอีกมุมมองหนึ่งของการทำเกษตรนะคะ อันนี้คือต้นยางนาที่เราปลูกในปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะ อันนี้คือยางนาที่ในความคิดเราเราบอกว่ามันเป็น เป็นอิหยังก่อ เป็นบำนาญนะคะ ถึงไม่ใช่ข้าราชการแต่มีบำนาญกินนะคะ ทำยังไงเมื่อแก่เฒ่าเราจะได้กินในสิ่งที่เราทำ แต่มันเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ คืออันนี้เป็นเงินยาว เงินบำนาญนะคะ แต่หลักๆสำคัญของเกษตรคือการที่เรามีเงินด่วนเงินไวทำให้ได้นะคะ แต่ละวันละวันเพื่อไปหล่อเลี้ยงเป็นเงินบำนาญนะคะ ให้สามารถเราอยู่ได้ในการทำเกษตร แต่ด้วยระยะเวลาอันใดก็ตามแต่ ในเมื่อเราตั้งใจทำนะ เฮาเฮ็ดเอง เฮาสิรู้ว่าอันไหนคืออะไรอะไรนะ ในบางอย่างที่เราทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำนะคะ อันนี้คือต้นยางนานะคะ อันนี้เป็นเงินบำนาญของเรานะคะ ต่อไปมันจะสร้างความมั่นคงให้แก่ลูกหลานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทรัพยากรอะไรก็ตามแต่ที่สามารถแปลเป็นมูลค่าที่มันสูงขึ้นได้แน่นอนนะคะ บางคนกะมีป่ากะจากป่าต้นไม้เศรษฐกิจกับต้นไม้ป่า มูลค่ามันแตกต่างกันนะคะ จำเอาไว้เด้อ